โอ้ปูม้าครับโอ้โห สวยงามครับโคนกับปูม้าครับ ปูม้าครับ
ผลงานวันนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยวSuphaพาไปครับ วันนี้Suphaไม่ได้ไปตกปลานะครับ น้ำนี้ต้องไปหว่านแหครับ แน่นอนครับเราออกเดินทางวันนี้อยู่กันที่คลองโบ๊ท คลองหลังโบ๊ทนะครับ ที่ประจำของเรา วันนี้ก็เดินทางช่วงบ่ายๆนะครับนะ ไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านกันไปบ้างครับ
ปลากระบอกครับ ปลากระบอก 1 2 3 4 ตัว โอ้เห็ดโคนครับตัวใหญ่ นี่ครับเห็ดโคนครับ โอ้ยังมีอีก ยังมีอีกตัว ปลากระบอกใหญ่ครับ กระบอกใหญ่ครับ โอ้ โอ้ ปึ๊บ โอ้ หางควายจะมาเริ่มเลย โอ้แล้วก็ได้ ปลาแป้น ปลาทราย เห็ดโคนครับ นี่ครับ หางควาย ไปแล้ว ปูม้าครับ ปูม้า ตัวใหญ่ เห็ดโคน โอ้ย ดอกหมากครับ ดอกหมาก โอ้โห เอาแล้วดอกหมากตัวใหญ่แล้วก็ กระเบนครับ จ้องม่องครับ จ้องม่องอันตราย เดี๋ยวปล่อยก่อน นึกว่าปลาอะไรชนครับ ปึ๊บปล่อยไป ปล่อยไปแล้วครับ ดอกหมากตัวโต นี่ ดอกหมากครับ โอ้ปูม้าครับ ปูม้าปูม้า แล้วก็ปลากระเป้า ลูกปลาจ้องม่อง ปลากระเบนครับ เขาเรียกปลาดอ แล้วก็เห็ดโคน ลูกปูม้า 4ตัวเน้นๆครับ5ตัว ปากกระเป้า ปลาหมึกครับ ปลาหมึกปลาหมึก หมึกน้อยหมึกน้อย กุ้งตัวแรกครับ โอ้ หามานานมาก หากุ้งตัวแรกมานานมาก หากุ้งตัวแรกมานานมาก นึกว่าไม่มีซะแล้ว โอ้โห มาทั้งฝูง ปากกระเป้าครับ กุ้งใหญ่ครับ กุ้งใหญ่เลย มีไม่มากครับแต่มีไซส์นี้ โอ้โห โฉมงามครับ ลูกโฉมงาม เราจะปล่อยนะครับ ไว้พ่อกับแม่ มากินเบ็ดเรา สวยเลย เห็ดโคนครับ เห็ดโคน เห็ดโคน เรียบเลย นี่ก็เห็ดโคน ตัง มาครับเห็ดโคนกับปูม้าครับ ปูม้า เห็ดโคน ไม่มีอะไร โอ้ ดอกหมากครับ3ตัว ดอกหมากไซส์สวยสวย1ตัว ปูม้าครับ โอ้โห ใหญ่มาก กุ้ง เรียบร้อยครับ ปูม้าครับ แมงดาทะเลครับ แมงดาทะเล นี่ครับ ปลากระทง ปูม้าครับ สองตัวเลย โอ้
จบแล้วครับจบภารกิจวันนี้ครับ ฝั่งไหนแซงดีกว่ากันวะ <laughs> โอเคนะฮะจบสิ้นภารกิจวันนี้ครับมาหว่านแห ที่คลองหลังโบ๊ทลากูนนะครับที่ประจำที่มาตกปลานะครับ ก็ได้ไปพอสมควรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่าเป็นอย่างไร ไปครับ ผลงานวันนี้
นั่นนี่มันไม่อดจากนั้นไม่รอดเลย
ปูม้าครับ
ลาดรุ่งนั้นพินเลยนะ
ใช้สวยๆ
เออสวยจริงไง
โอ้ยคีบ
หลายตัว
ปลาอยู่
ลูกกุ้งตัวนั้นเยอะยิ่งนะ
ปลากระบอกสวยๆนะนะ
ปลากระบอกสวย
กุ้งตัวมีเลยก็เยอะยิ่งนะ ตัวโลหัวอยู่
กุ้งตีนแดง <laughs>
ๆนี่
กินไม่หมดเลย
กี่ตัวได้ไหม
ไล่
ไม่รู้
1 2 3 4 5 6 7 8 ตัว
เป็นโลนะ
อ้าวปูกินอะไรปลาทรายแล้วลูก
ปลาทรายครับ ดูมีกุ้งครับกุ้งหางแดงวันนี้ได้
เออ
3-4 ตัวเองไม่มีกุ้งครับ
เอ้า ตัวเลี้ยงอะออกไปแล้ว
มันไปกุ้งไปได้โอ้ ได้เย่
แล้วก็ปลากระบอกครับ
นั่นปูนั่นเป็นร้อยอัน
ปลากระบอก
ปลาก็พอได้เอ๊ะ
ปลาเห็ดโคน
ปลาช่วยแล้ว
ประมาณนี้ครับเรียบร้อยวันนี้
ครับ เรียบร้อยวันนี้